จะมาสอนวิธีการผสมยาน้ำของเด็กชื่อยาน้ำเกสรารุกุมาร เริ่มจากตัว น้ำยาที่เราต้มมาได้ สองลิตร ผสมกับเกลือพริกก็คือเกลือที่ทำจาก เกลือกับน้ำผึ้งใส่ลงไปหนึ่งช้อนชา ผงมะนาวที่ขายทั่วไปตามท้องตลาดนี่แหละ เขาเรียกผงมะนาวก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ไปทั้งหมด ห้าสิบ กรัม ก็ใส่ไปให้หมดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็คน เราจำเป็นต้องใส่รสเปรี้ยวนะ เพราะว่ายามีรสขมต้องใช้เปรี้ยวตัด ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะ ตัดขมออกลำบาก แล้วก็คนให้ละลาย หลังจากนั้นเราก็เติม น้ำหวานสีแดง เราไม่แนะนำสีอื่นนะ เพราะว่าสีอื่นมันจะทำให้สีของยาดูไม่น่ากิน น้ำหวาน กลิ่นสละสีแดง หนึ่งลิตร ก็คือง่ายๆก็คือน้ำยา สองลิตรต่อ น้ำหวาน หนึ่งลิตร คนให้ละลายนะคะ ยาตรงส่วนนี้ปกติเวลาที่เราต้มมาแล้วนะ หลังจากต้มได้ที่แล้วเราก็จะใส่กำยานลงไปในยาต้มด้วยก่อนที่เราจะเอาขึ้นนะนะ ใช้ลงไป สี่สิบ กรัม ก็คือต้มให้เดือดก็จะกลายเป็นสารกันเสียที่ดีตัวหนึ่ง แล้วก็ยังช่วย ฆ่าพวกกลุ่มเชื้อราแล้วก็เชื้อโรคต่างๆได้ด้วย ยาตำรับนี้เวลาที่เราบรรจุขวดแล้ว เราก็จะให้เด็กกินตั้งแต่หนึ่งช้อนชา สองช้อนชา ไปจนถึงหนึ่งช้อนโต๊ะ ก่อนอาหาร สามเวลา เดี๋ยวเราก็จะมากรอกใส่ขวด ขวดสัก หกสิบมิลลิลิตร ก็พอ แล้วก็แบ่งดื่ม เพื่อที่ถึงเวลาก็เปิดใหม่ ถ้าเปิดแล้วยังกินไม่หมดเก็บเข้าตู้เย็นได้ แต่ถ้าถึงเวลาเราไม่ได้ใช้อะไรเก็บเข้าตู้เย็นไว้เลยก็ได้ ยาทั้งหมดเก็บได้สองปี ส่วนใหญ่เราทำยาต้มยาน้ำในเด็กเราก็ใช้อัตราส่วนการผสมแบบนี้เช่นกัน ก็ลองนำไปใช้ดู